ค่ะ
พี่มีอาการนะคะ
อืม
น้ำในหูไม่เท่ากันนะคะแล้วบ้านก็หมุนนะคะเดินก็เดินไม่ได้นะคะไปไหนก็ไม่ได้ขับรถก็ขับไม่ได้แล้วก็มีไขมันในเลือดสูงนะคะ
ค่ะ อืม
ตัวนี้ค่ะ KO นะคะพี่ทานไปแล้วนะคะเฮ้ยเราก็มีอาการดีขึ้นนะคะ
ค่ะ อืม
แล้วก็บ้านก็ไม่หมุนแล้วนะคะก็สามารถขับรถได้นะคะ
ค่ะ
ผมมีอาการเหมือนมีเสียงดังในหูตลอดเวลาเสียงจี๊ดจี๊ดเหมือนเสียง ไฟมันช็อตนะฮะอยู่ในหูตลอดเวลาพอจี๊ดขึ้นสมองเนี่ยมันก็จะทำให้เกิดอาการวูบ
ค่ะ
แล้วบ้านมันหมุนเริ่มเวียนหัวมีไขมันในเลือดสูง
นะคะ
มาเจอ KO เขาบอกว่าจะช่วยเรื่องของ
ค่ะ
บ้านหมุน
ค่ะ
น้ำในหูไม่เท่ากัน มันก็คือทานแรกๆเริ่มลดลงแต่ตอนปัจจุบันเนี้ย
ค่ะ
ไม่เป็นละ
ตอนนี้อาการ
อาการที่เสียงดังในหูนี่ไม่เป็นแล้วเสียงจี๊ดๆอะไรนี่ไม่มีแล้วอาการบ้านหมุนก็ไม่มีแล้ว
ไม่ ค่ะค่ะ
แล้วเราก็จะมีอาการปวดหัวเวียนหัวบ่อย มันทรมานมากๆอะค่ะ คือพอเราผงกหัวขึ้นมันเหมือนแบบจุดศูนย์กลางมันอยู่แค่ อยู่ที่หัวมันหนักมากเอาขึ้นไม่ได้เลย
ก็คืออาการบ้านหมุนถูกไหมคะอืมมีบ้านหมุน
ใช่บ้านหมุนค่ะเป็นทั้งเลือดจางด้วย
อืม ค่ะ
จนกระทั่งมาเจอตัว KO เนาะ
ค่ะได้ทาน KO
ค่ะ กินไปกินไปอาการที่เราเป็นน่ะ ที่เราเดินแบบไม่เท่ากันน่ะ อันนั้นน่ะมันหายไป ค่าเลือดของเราที่แบบว่ามันจางอะไรเนี่ย ความสมบูรณ์ของเลือดดีค่ะ
ค่ะ
พี่จะเป็นบ้านหมุนชอบเป็นแบบนี้เนาะแล้วก็จะปวดศีรษะเนี่ยเป็นไมเกรนนะคะเป็นไมเกรน
อืมค่ะ
กลางคืนนอนเนี่ยเราก็นอนไม่ค่อยหลับนะตื่นเช้ามาเนี่ยมันจะมีอาการเพลีย พี่เจี๊ยบมาพบกับผลิตภัณฑ์ KO นะคะก็เป็นอะไรที่โชคดีมากนะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ทาน KO เข้าไปนะอาการที่ว่าเนี่ยที่เป็นเนี่ยตอนนี้บอกได้เลยนะหายไป ไม่กลับมาเป็นอีก
หาย ค่ะเราอยู่กับผลิตภัณฑ์ KO ดูแลระบบเลือดนะคะวันนี้เรามาพบกับคุณพี่ท่านหนึ่งนะคะที่ได้ทานผลิตภัณฑ์ KO ไปแล้วก็มีความประทับใจค่ะหลังจากทานนะคะก็เรามาพูดคุยในเรื่องผลลัพธ์กันวันนี้ค่ะคุณพี่ท่านนี้นั่งอยู่ตรงนี้แล้วคุณพี่อ้อยนะคะค่ะพี่อ้อย
สวัสดีค่ะ
หนูก็อยากให้พี่อ้อยนะคะได้เล่าให้ฟังค่ะว่าก่อนที่ทานผลิตภัณฑ์ KO ค่ะมีปัญหาสุขภาพอย่างไรแล้วพอทานดีขึ้นนะคะพี่อ้อยประทับใจแล้วดีขึ้นอย่างไรนะคะ
ค่ะจริงๆแล้วผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะที่พี่ทานอยู่เอาอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวพี่จะก่อนที่พี่จะทานตัวนี้แต่พี่จะบอกว่า ตอนช่วงก่อนหน้านี้ค่ะ
ค่ะ
พี่มีอาการนะคะ
อืม
น้ำในหูไม่เท่ากันนะคะแล้วบ้านก็หมุนนะคะเดินก็เดินไม่ได้นะคะไปไหนก็ไม่ได้ขับรถก็ขับไม่ได้แล้วก็มีไขมันในเลือดสูงนะคะ
ค่ะ อืมค่ะ
แล้วก็เป็นความดันนะคะแล้วก็อีกหลายๆอย่างซึ่งในร่างกายเพิ่งพี่ก็อายุตามอายุนะ
ค่ะ ค่ะ
คะก็ไปหาหมอนะคะก็ไปตรวจเจอนะคะผลปรากฏว่าก็เป็นเลือดหนืดด้วยแล้วก็มีไขมันืสูงเนี่ยค่ะ
อ ม ไขมันสูง
ตามที่พี่ไปมานะคะอันนี้พี่ขอหมอมานะคะเก็บเอาไว้ดู
อันนี้จะเป็น ผลเลือดนะคะพี่อ้อย
เป็นผลเลือด นะคะเราจะได้รู้ว่านะคะเราไม่ควรจะทำอย่างนี้ต่อไปนะคะ
ค่ะ
ค่ะอันนี้นะคะพี่ก็เลยมาเจอนะคะ ตัวนี้ค่ะ KO นะคะเป็นผลิตภัณฑ์นะคะที่ คล้ายๆกับอะไรนะคะดีท็อกเลือดนะคะเมื่อพี่ทานไปแล้วนะคะลองดูเฮ้ยก็โอเคนะคะก็บ้านก็ไม่หมุนแล้วนะคะ
ค่ะ พี่อ้อยทานไปประมาณสักระยะเวลาเท่าไหร่คะ
ก็ตอนช่วงแรกๆนะคะก็ ทานไป1อาทิตย์ก่อนนะคะเฮ้ยเราก็มีอาการดีขึ้นนะคะ
ค่ะ อืม
แล้วก็บ้านก็ไม่หมุนแล้วนะคะก็สามารถขับรถได้นะคะแต่ว่าไขมันนี่อันนี้เดี๋ยวพี่ต้องไปดูอีกทีหนึ่งเพราะว่าต้องไปรอหมอตรวจแต่ว่าพี่แน่ใจว่าพี่รู้สึกสบายขึ้น
ค่ะรู้สึกโล่งสบาย
นะคะ โล่งขึ้นแล้วก็นอนหลับสบายด้วย
อ๋อค่ะ
นะคะค่ะพี่ก็ทานตอนเช้านะคะหลังอาหารนะคะแล้วก็เย็นหลังอาหารอย่างละ1เม็ดครั้งละ1เม็ดค่ะก็รู้สึกดีขึ้นนะคะแล้วก็อาการก็ดีขึ้นด้วยค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะแล้วตอนนี้คืออาการที่ก่อนหน้านี้ค่ะที่เป็นไม่ว่าจะเวียนหัวมึนหัวเนาะตอนนี้ยังมีอยู่ไหมคะพี่อ้อย
ก็ตอนนี้ไม่มีแล้วนะคะหลังจากที่พี่ทานต่อเนื่องมาเรื่อยๆอะค่ะเราก็ต้องทานอาหารให้ครบ5หมู่ด้วยตามที่หมอสั่งอย่างเช่นในพวกไขมันอะไรพวกนี้นะคะก็ลดน้อยลงอยากกินบ้างหรืออะไรทำนองนี้คาร์โบไฮเดรตอะไรพวกนี้มันก็ควรจะกินบ้างแต่ว่าเราก็เป็นไปตามอายุที่ว่าอายุเรามากขึ้นก็ต้องลดลงพวกนี้ค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะพี่อ้อยประทับใจนะคะใน KO
ค่ะประทับใจมากเลยค่ะเพราะว่าช่วยให้พี่นะคะเลือดลมหมุนเวียนแล้วก็นอนหลับสบายด้วยค่ะ
หลับสบายนะคะ
ค่ะ
ก็วันนี้พี่อ้อยจะทาน KO ให้เราดูด้วยนะคะค่ะเดี๋ยวให้พี่อ้อยทานให้ทุกท่านดูเลยนะคะค่ะ
ค่ะได้ค่ะ ค่ะพี่ก็ตัวนี้นะคะกล่องนี้นะคะพี่อ้อยทานอยู่นะคะตอนนี้เหลือแค่แผงเดียวพี่อ้อยในกล่องนี้แหละค่ะมันจะมี3แผงนะคะ
ค่ะ อ๋อในกล่องมี3แผงนะคะ
ค่ะค่ะ
30 เม็ดค่ะ
30 เม็ดนะคะแล้วก็ตอนนี้นะคะพี่อ้อยก็ทานไปนะคะนี่แผงสุดท้ายแล้วนะคะเดี๋ยวพี่อ้อยจะทานให้ดูนะคะ
จ้ะ
ค่ะเป็นเม็ดสีแดงๆเป็นแคปซูลนะคะ
พี่อ้อย
นะคะ
ให้ทุกคนดูนิดนึง
ค่ะนี่นะคะ ค่ะ
วันละ1เม็ดหลังอาหารเช้าและหลังอาหารเย็นหรือจะทานก่อนนอนก็ได้นะคะ
ค่ะได้ค่ะแล้วแต่สะดวกนะคะแต่พี่อ้อยทานตอนเช้านะคะหลังอาหาร1เม็ดแล้วก็ก่อนนอน
ค่ะ อ๋อค่ะ
นะคะ1เม็ดค่ะ
ค่ะเดี๋ยวเชิญพี่อ้อยทานเลย
ค่ะ
โอเคเรียบร้อยนะคะพี่อ้อยทานยากไหมคะ
ง่ายละค่ะง่ายนะคะสำหรับคนที่ไม่ทานแคปซูลนะคะแต่ว่าตัวนี้ค่ะลื่นทานเขาได้เลยแต่ทานน้ำ
ไม่ยากนะคะ ทานได้เลยนะคะทานง่าย
แนะนำให้ทานน้ำเยอะนิดนึงนะคะ
ค่ะ
มันจะได้คล่องนะคะ
ค่ะค่ะหลายท่านนะคะที่ได้พบปัญหานะคะไม่ว่าเราจะมีภาวะเลือดหนืดนะคะหรือว่าเป็นอาการน้ำในหูไม่เท่ากันนะคะหน้ามืดวิงเวียนศีรษะไขมันในเลือดสูงนะคะผลิตภัณฑ์ KO สามารถช่วยท่านได้นะคะทุกท่านที่มีปัญหาระบบเลือดนะคะหรือระบบหลอดเลือดสามารถสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ KO ของเรานะคะไปดูแลสุขภาพของท่านได้เลยนะคะรับรองค่ะว่าสุขภาพของท่านจะดีขึ้นเหมือนพี่อ้อยอย่างแน่นอนนะคะถ้าต้องการสั่งซื้อค่ะโทรที่เบอร์ที่ขึ้นอยู่นี้เลยค่ะ ค่ะวันนี้เราอยู่กับผลิตภัณฑ์ KO ดูแลระบบเลือดนะคะวันนี้ค่ะเรามาแถวรามคำแหงกรุงเทพของเรานี่เองนะคะแล้วเราก็มาพบกับคุณพี่ท่านหนึ่งนะคะที่ได้ทานผลิตภัณฑ์ KO ไปค่ะวันนี้นะคะคุณพี่แซมจะมาแชร์ประสบการณ์ให้เราได้ยินได้ฟังกันนะคะว่าหลังจากทาน KO ไปแล้วค่ะพี่แซมมีอาการดีขึ้นอย่างไรแต่ก่อนอื่นเลยนะคะจะให้พี่แซม เล่าให้ฟังว่ามีปัญหาสุขภาพอย่างไรก่อนทาน KO นะคะเดี๋ยวให้พี่แซมเล่าค่ะ
ครับ ครับผม เมื่อก่อนเนี่ย ผมมีอาการเหมือนมีเสียง
ค่ะ
เสียงดังในหูตลอดเวลาเสียงจี๊ดจี๊ดเหมือนเสียง ไฟมันช็อตนะฮะอยู่ในหูตลอดเวลาพอมันเสียงดังมากๆมันก็จี๊ดขึ้น ขึ้นหัวขึ้นสมองเนี่ยพอจี๊ดขึ้นสมองเนี่ยมันก็จะทำให้เกิดอาการ วูบ
ค่ะ
แล้วบ้านมันหมุน
บ้านเริ่มหมุนนะคะ
บ้านเริ่มหมุนแล้วครับ
<laughs> ค่ะ
เริ่มเวียนหัวนะพอเริ่มเวียนหัวแล้วนี่แบบ
ค่ะ
โหก็ ไม่ไหวแล้วก็ไปหาหมออีกทีหนึ่งทีนี้ไปตรวจหมอก็บอกว่า
ค่ะ
มีไขมันในเลือดสูง หมอก็ให้ยามาทาน ทานอีกมันก็ไม่หายก็ไม่ดีขึ้น
ไม่ดี
แต่ปัจจุบันนี้ก็อาการเหล่านี้มันก็ไม่เป็นแล้วนะเพราะว่า
นะคะ
มาเจอ KO เขาบอกว่าจะช่วยเรื่องของ
ค่ะ
บ้านหมุน
ค่ะ
น้ำในหูไม่เท่ากันอะไรที่เขาบอกมานะครับแล้วก็ดีท็อกเลือดของเราด้วยแล้วก็
ค่ะ
พวกไขมันในเลือดโอ้แบบคือเหมือนมันตรงกับอาการที่เราเป็นอ่ะก็เลย
ค่ะ ดูแลแล้วดูแลอาการตรงนี้ได้เลยใช่ไหมคะใน
ใช่ก็เลย
ค่ะ
ลองสั่งมาทานดูก็คือตอนแรกก็ลองกล่องหนึ่งก่อน
ค่ะ ค่ะทานยังไงคะพี่ทานยังไง
มาทาน ตอนสั่งมาทานนี่ก็คือผมทานเช้าสองเย็นสองหลังอาหาร
หลังอาหารเลยนะคะ
ครับกล่องหนึ่งเนี่ยผมทานอยู่ได้อาทิตย์
เช้า2 เม็ดหลังอาหารแล้วก็เย็น2เม็ดหลังอาหาร
เย็น2 เม็ดหลังอาหารครับกล่องหนึ่งผม
ค่ะ เพื่ออยากจะให้มันแบบเห็นผลเร็ว
คืออยากให้เห็นผลเร็วเพราะว่าคนขายบอกว่าถ้าพี่อยากเห็นผลเร็วนะให้ทานตามที่แนะนำก็คือเช้า2เม็ดเย็น2เม็ดหลังอาหารผมก็ทานตามที่เขาแนะนำ
ค่ะ ค่ะ ค่ะแล้วหลังจากนั้นประมาณสักระยะเวลาเท่าไหร่คะที่พี่รู้สึกว่ามันมีการเปลี่ยนแปลง
ก็กล่องแรกนะครับที่ทานไปเนี่ยก็ยังไม่หมดกล่องดีครับก็ประมาณ5-6วันมันก็เริ่มรู้สึกดีขึ้น
อืม ค่ะ จากเดี๋ยวย้อนถามไปนิดนึงว่าจากอาการที่พี่เป็นเนาะมีอะไรบ้างที่พี่ดีขึ้นนะคะก็ จากเวียนหัวหรือบ้านหมุนอย่างเงี้ยค่ะดีขึ้นยังไงอะค่ะ
ก็หลังจากเริ่มทานนะคือกล่องแรก
ค่ะ
ที่ทานไปเนี่ยก็คืออาการที่บอกว่า
สัปดาห์แรกเนาะพี่เรา
ครับครับ
ดีขึ้นแล้วแบบ
ดีขึ้นครับก็คืออาการที่บอกว่า
เริ่ม
เวียนหัวบ่อยบ้านหมุนอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ไอ้เสียงจี๊ดๆมันก็เริ่มน้อยลงก็คือก่อนหืน้านี้มันจะเป็นตลอดเวลาเสียง
อืมๆๆค่ะ อ ม เสียงในหูเนาะ
มันก็เสียงจี๊ดในหูตลอดเวลาบางครั้งที่บอกว่ามันจี๊ดเยอะๆเนี่ยมันจะปี๊ดขึ้นสมองอะ
ค่ะ ค่ะ
เหมือนจะแล้วก็ทำให้แบบเหมือนมันจะวูบอะครับ
ค่ะ
มันก็คือทานแรกๆเริ่มลดลงแต่ตอนปัจจุบันเนี้ย
ค่ะ
ไม่เป็นละ
ตอนนี้อาการ
อาการที่เสียงดังในหูนี่ไม่เป็นแล้วเสียงจี๊ดๆอะไรนี่ไม่มีแล้วอาการบ้านหมุนก็ไม่มีแล้ว
ไม่ อืม ค่ะๆตอนนี้หาย
หายไปแล้ว ครับหาย
เกือบทุกอาการเลยใช่ไหมคะ
ก็คือหายไป มันไม่เป็นอีกอ่ะก็คือไอ้เสียงที่จี๊ดที่เคยเป็นก็ไม่เป็นแล้วตอนนี้ไอ้เสียงที่
อืม ค่ะ
อาการที่บ้านหมุนเนี่ย ก็ไม่มีแล้วฮะก็คือรู้สึกว่าอาการดีขึ้นเยอะนะฮะก็คือตอนนี้ใช้ชีวิตได้ปกติ
อืม ค่ะ ค่ะ
ก็อยากจะแนะนำว่าท่านไหนที่มีอาการเหมือนผมนะไม่ว่าบ้านหมุนเวียนศีรษะหรือว่าน้ำในหูไม่เท่ากันมีเสียงดังจี๊ดๆในหูเหมือนผมเนี่ย
ค่ะ
ผมว่าแนะนำทานนะครับว่าอาการเหล่านี้ จะดีขึ้นนะครับ ก็ยังไงก็ ลองดูนะครับถ้าท่านไหนเป็นอยู่ครับก็เพื่อสุขภาพของเรานะครับ
ค่ะ ค่ะก็วันนี้นะคะพี่แซมก็มาสร้างความมั่นใจให้กับทุกท่านนะคะว่าถ้าเรามีปัญหาในเรื่องของระบบหลอดเลือดนะคะไม่ว่าเราจะเป็นในเรื่องของไขมันสูงนะคะบ้านหมุนมีเสียงน้ำในหูนะคะหรือว่าน้ำในหูไม่เท่ากันนะคะมีอาการวูบบ่อยหรือว่าเวียนหัวนะคะเดินโคลงเคลงหรือว่าเราจะมีอาการที่ปวดหัวบ่อยนะคะสามารถที่จะทานผลิตภัณฑ์ KO ดูแลสุขภาพได้เลยนะคะตัวนี้นะคะค่ะทุกท่านที่ต้องการที่จะสั่งซื้อนะคะโทรได้เลยนะคะที่เบอร์โทรที่โชว์อยู่นี้นะคะ ค่ะอยู่กับผลิตภัณฑ์ KO ที่ดูแลระบบเลือดระบบหลอดเลือดนะคะวันนี้ค่ะเราก็ได้มาเยี่ยมนะคะคุณพี่อั๋นที่บ้านค่ะที่ได้ทานผลิตภัณฑ์ KO ไปค่ะผลลัพธ์เป็นอย่างไรเดี๋ยววันนี้เราจะมาฟังประสบการณ์จากปากของพี่เขาเลยนะคะนั่งอยู่ตรงนี้แล้วค่ะก็เดี๋ยวให้พี่อั๋นนะคะเล่าให้เราฟังว่าอาการนะคะในเรื่องสุขภาพที่มีปัญหาก่อนที่ได้ทาน KO ค่ะทานไปแล้วค่ะดีขึ้นอย่างไรแต่ก่อนหน้านี้ก่อนที่จะมาทานเป็นอย่างไรบ้างอะคะอาการ
ค่ะก่อนที่จะมาทานนะคะก็เป็นคนทำงานประจำเนาะแล้วก็ จะชอบใส่ เขาเรียกว่า small talk เนาะฟังเพลงแล้วขณะทำงานอะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ก่อนที่จะแบบว่า มีอาการนะคะก็คือมันจะเราจะใส่อย่างเงี้ยมาตลอดแล้วมันจะมีวิ่งวิ่งวิ่งในหู
มีเสียง
เราก็ไม่รู้
วิงวิง
แล้วเราก็จะมีอาการปวดหัวเวียนหัวบ่อย มีอยู่คืนนึงนะคะก็
ค่ะ
เราทำงานปิดบัญชีเลิกงาน5 ทุ่มไปนอนค่ะ เสร็จแล้วประมาณตี 4
อืม
มันรู้สึกวิ่งวิ่งวิ่งในหูเรา
ค่ะ
เนาะวิ่งวิ่งเสร็จแล้วพอเรารู้สึกตัวขึ้นมาพอเราผงกหัวขึ้นอ่ะ
ค่ะ
มันไม่สามารถพยุงหัวขึ้นมาได้
อืม
โทรหาแม่บอกว่าแม่เข้ามาหาหน่อยแม่ก็มาผงกแบบพยุงหัวให้ขึ้นแล้วก็หาพวก
อืม ค่ะ
ยาหอมยาอะไรให้เราทาน
อืมอืมอืม
เนาะ จนกระทั่งแบบพอเราแบบ เราวันนั้นเนาะที่พอแม่พาขึ้นมาเราอ้วกแบบเยอะมากค่ะก็
ก็เป็นอาการแบบพีคสุดเลยนะคะตอนนั้นอืม
ใช่วันนั้นอะพีคมากค่ะก็แบบ มันทรมานมากๆค่ะคือพอเราผงกหัวขึ้นมันเหมือนแบบจุดศูนย์กลางมันอยู่แค่ อยู่ที่หัวมันหนักมากเอาขึ้นไม่ได้เลย
ก็คืออาการบ้านหมุนถูกไหมคะอืมมีบ้านหมุนด้วย
ใช่บ้านหมุนค่ะ ใช่คือพอช่วงคืนนั้นพอค่อยชั่วปุ๊บแฟนก็พาไปหาหมอหมอบอกว่าเป็นน้ำในหูไม่เท่ากัน
ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะมีอาการน้ำในหูไม่เท่ากัน
ใช่ใช่ค่ะ
ค่ะ
จนกระทั่งมาเจอตัว KO เนาะ
ค่ะได้ทาน KO พี่อั๋นทานยังไงคะในส่วนของ
ค่ะ
KO ที่
KO นี้เนาะก็สั่ง
ใช่ค่ะ
มาทานเนาะก็
ค่ะ
ทานก่อนนอน1เม็ดนะคะแล้วก็ก่อนอาหารเช้า1เม็ดก็คือวันหนึ่งก็กิน2เม็ดเงี้ยค่ะ
วันละ2เม็ดนะคะ
ใช่ พอ
นานไหมคะที่จะรู้สึกเห็นถึงการเปลี่ยนแปลง
นานไหมเหรอหนึ่งกล่องกล่องแรกเนี่ยรู้สึกว่าก็คือเรากินมาไม่รู้แบบหนึ่งกล่องสองกล่องพอแบบกินไปกินไปอาการที่เราเป็นอะที่เราเดินแบบไม่เท่ากันอะอันนั้นอะมันหายไปอาการนั้นมันหายไป
ประมาณ ช่วงกล่องที่2เนี่ยคืออาการเริ่มแบบเดินโคลงเคลงเนี่ยเริ่มหายไป
ใช่ค่ะก็คือมันแบบอาการนั้นน่ะมันหายไปเลย
ค่ะ ค่ะ
แล้วเราแบบ รู้สึกแบบ ตื่นขึ้นมาเราก็ไม่ได้แบบวัดตัวเองมากอะไรอย่างนี้ใช่ไหมตื่นขึ้นมาเราก็มารู้สึกตัวอีกทีนึงว่าเฮ้ยฉันตื่นขึ้นมาแล้วฉันเบาตัวฉันอาการปวดหัวมันหายไปโดยที่เราไม่รู้ตัว
ค่ะ
ค่ะแล้วตั้งแต่วันนั้นมานะอาการแบบนั้นนะไม่มีเลยถ้าใครมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับระบบเลือดอันนี้คือตัวนี้ตัวเราเองเนาะอันนั้นก็ไม่ได้บอกว่า ตัวเองอ่ะเป็นทั้งเลือดจางด้วยนะคะเออ
อืมใช่ๆค่ะเห็นบอกว่ามีค่าเลือดจางด้วย
ใช่ใช่แต่อาการเด่นๆอ่ะมันก็คือน้ำในหูไม่เท่ากันเนี่ย
ค่ะ
แล้วตอนนี้นะคะที่เรากิน KO มาพอเราไปตรวจเลือด ค่าเลือดของเราที่แบบว่ามันจางอะไรเนี่ยความสมบูรณ์ของเลือดดีค่ะ
อื
ดีมากแล้วเราไม่มีอาการแค่แบบไม่มีอาการที่แบบเดินเซปวดหัวเวียนหัวเราก็ประทับใจมากๆแล้วนะคะ
มค่ะ
ถ้าท่านใดที่มีอาการนะคะเป็นแบบ เหมือนอันเนาะตื่นขึ้นมางัวเงียปวดหัวบ่อยนะคะเวียนหัวเดินโคลงเคงอย่างนี้เนาะหรือมีอาการวิ่งวิ่งในหูเนี่ยนะ
อืมค่ะ
ก็แนะนำเลยค่ะทานตัว KO ได้เลย
วันนี้นะคะคุณพี่อั๋นก็บอกว่าประทับใจในผลิตภัณฑ์ KO อย่างมากนะคะจากอาการที่ทรมานมาค่ะซึ่งเป็นเวลาที่นานเลยแล้วก็เป็นอุปสรรคในการทำงานนะคะไม่ว่าจะเป็นอาการบ้านหมุนเวียนหัวนะคะน้ำในหูไม่เท่ากันนะคะอาการเดินโคลงเคลงหรือปวดหัวบ่อยนะคะหลายท่านที่มีปัญหาในเรื่องของระบบเลือดนะคะไขมันในเลือดสูงค่ะ วันนี้ไม่ต้องลังเลใจนะคะ ถ้ามีปัญหาในเรื่องของระบบเลือดหลอดเลือดนะคะ วันนี้สั่งผลิตภัณฑ์ KO ไปทานได้เลยนะคะ จะช่วยดูแลสุขภาพของท่านให้ดีขึ้นได้อย่างแน่นอนค่ะ ตามเบอร์โทรที่ขึ้นอยู่ณตอนนี้นะคะ ค่ะอยู่กับผลิตภัณฑ์ KO นะคะ ผลิตภัณฑ์ดูแลหลอดเลือด แล้วก็ดูแลระบบเลือดนะคะ วันนี้ค่ะเราเดินทางมาถึงบ้านพี่เจี๊ยบแล้วนะคะ ก็เราก็จะพูดคุยกับพี่เจี๊ยบนะคะ ที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพค่ะ แล้วพี่เจี๊ยบจะเล่าให้เราฟังนะคะ ว่าหลังจากที่ทาน KO ไปค่ะ อาการดีขึ้นอย่างไรนะคะ เดี๋ยวให้พี่เจี๊ยบเล่าให้เราฟังนะคะ ค่ะพี่เจี๊ยบสวัสดีค่ะ
อ๋อสวัสดีค่ะคุณอ้อค่ะ
ก่อนหน้านี้ค่ะ พี่เจี๊ยบมีปัญหาสุขภาพแล้วก็มีอาการยังไงบ้างคะ
ค่ะ อ๋อปัญหาสุขภาพมีเยอะค่ะ
ค่ะ
พี่จะเป็นบ้านหมุนชอบเป็นแบบนี้เนาะแล้วก็จะปวดศีรษะเนี่ยเป็นไมเกรนนะคะเป็นไมเกรน
อืมค่ะ
กลางคืนนอนเนี่ยเราก็นอนไม่ค่อยหลับนะตื่นเช้ามาเนี่ยมันจะมีอาการเพลีย มีอยู่วันหนึ่งเนี่ยคือบอกได้เลยว่าพอลงจากรถเนี่ย เรารู้ว่าเราเดินนะตรงนะแต่ทำไมเราถึงองศาเนี่ยมันเอียงไปเนาะเอียงไปเนี่ยประมาณเกือบ45องศามันก็เลยมีความรู้สึกว่าชีวิตเราไม่ปลอดภัยแล้วนั่นมันคืออาการของ
อืมค่ะ
คือไปหาหมอนะก็คือน้ำในหูเราไม่เท่ากันนะการเดินการทรงตัวของเราเนี่ยการใช้ชีวิตประจำวันเนี่ยจะลำบากมากนะคะส่วนที่เป็นมากเลยนี่ก็คือว่า
อ๋อค่ะ เป็นแบบพีคสุดเลย
พีคสุดเลยบอกได้เลยว่าเที่ยงคืนส่งโรงพยาบาลนะคะ
ค่ะ
เนื่องจากว่าวันนั้นเนี่ยปวดศีรษะนะมันจะระเบิดเลยนะปวดเบ้าตาปวดท้ายทอยเสร็จตอนกลางคืนนอนเนี่ยเราก็ไม่ว่าเราจะอัดยาแก้ปวดอะไรไปเนี่ยมันก็ไม่หาย
ค่ะ
ไปถึงเนี่ยคุณหมอก็รีบดำเนินการห้องฉุกเฉินเลยคือต้องฉีดยานะคะฉีดยาแล้วนอนพักอยู่สักประมาณชั่วโมง2ชั่วโมงอาการนั้นมันก็ดีขึ้นก็กลับบ้านได้แต่เนี้ยถามว่าชีวิตเราจะเป็นอย่างนั้นอยู่ตลอดมันไม่ได้นะคะค่ะซึ่งพี่เป็นแบบนี้หลายรอบที่เข้าโรงพยาบาลแบบนี้
อืมค่ะ อืม ค่ะ ค่ะแล้วก็ได้
ค่ะ ใช่ค่ะ
มาพบกับผลิตภัณฑ์
อา
KO
พี่เจี๊ยบมาพบกับผลิตภัณฑ์ KO นะคะก็เป็นอะไรที่โชคดีมากนะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ทาน KO เข้าไปนะทานต่อเนื่องค่ะกล่องนี้นะคะ
อืมกล่องนี้นะคะ ค่ะ
ก็ทานหลังอาหารเช้านะ1เม็ดนะคะแล้วก็ทานก่อนนอน1เม็ดนะคะทานเป็นประจำเรื่อยๆมานะคะอาการที่ว่าเนี่ยที่เป็นเนี่ยตอนนี้บอกได้เลยนะหายไป
ค่ะ
ไม่กลับมาเป็นอีกใช้ชีวิตปกติเพราะก่อนหน้านี้ไม่กล้าขับรถด้วย
หาย
ไปไหนคนเดียวก็ไม่กล้าเพราะว่าเราองศาเดินไม่ตรงแล้วนะ
อืม ค่ะเดินแบบโคลงเคงเลย
อ่า ใช่โคลงเคงมากแล้วก็โอกาสที่เราจะวูบเนี่ยมันมีเยอะตอนนี้ถามได้เลยว่า
อืมๆค่ะ
บอกได้เลยว่าอาการแบบนั้นที่เล่ามาเนี่ยไม่มีแล้วนะคะ
ไม่มีแล้ว
ใช้ชีวิตปกติสบายมากเลย
อืมว้าวมาก
ขับรถไปไหนมาไหนสะดวกเดินไปไหนได้คนเดียวไม่ต้องกังวลนะคะเพราะว่าอาการหายหมดอยากจะบอกให้ทุกท่านนะคะรีบดูแลสุขภาพตัวเองนะคะแล้วก็ทาน
ค่ะ
KO ได้เลยนะคะอย่างที่พี่เจี๊ยบทานรับรองว่า อาการของคุณดีขึ้นแล้วก็อาการที่เป็นอยู่จะหายหมดไปแน่นอนใช้ชีวิตประจำวันได้เลย
วันนี้นะคะทุกท่านค่ะก็ได้ยินจากปากพี่เจี๊ยบแล้วนะคะว่าผลิตภัณฑ์ KO สามารถดูแลอาการที่พี่เจี๊ยบเป็นอยู่ได้นะคะไม่ว่าจะเป็นปวดหัวไมเกรนนะคะเวียนหัวบ้านหมุนหรือว่าเป็นอาการน้ำในหูไม่เท่ากันหรือมีการมึนหัวมึนงงเดินโคลงเคลงนะคะวันนี้ทาน KO ดูแลฟื้นฟูอาการของท่านได้เลยนะคะรับรองค่ะผลิตภัณฑ์ของเราสกัดจากธรรมชาติ 100% นะคะมีโรคประจำตัวก็สามารถทานได้ไม่ต้องกังวลค่ะวันนี้ทุกท่านที่มีปัญหาสุขภาพแบบนี้นะคะอยากให้รีบตัดสินใจสั่งทานได้เลยนะคะไม่ต้องลังเลค่ะโทรสั่งซื้อได้เลยเบอร์โทรที่ขึ้นอยู่นี้นะคะ